สวัสดีครับ มีธุระอะไรรึเปล่าครับ
ฉันพาลูกมาสมัครเรียนค่ะ ต้องใช้เกรดเท่าไหร่ลูกฉันถึงจะได้เรียนที่นี่
เกรดเฉลี่ยที่ไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า
ถ้าลูกฉันเกรดเฉลี่ยไม่ถึง สามจุดห้า ผอ.มีวิธีช่วยมั้ยคะ ถ้าทางโรงเรียนมีอะไรให้ช่วยบอกได้นะคะ ฉันยินดีช่วยเสมอ
ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะมันจะเป็นการเอาเปรียบสำหรับคนที่มาศึกษาต่อที่นี่
แค่นี้ก็ช่วยไม่ได้ ไปเถอะลูก แม่จะหาที่เรียนให้ใหม่